สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GoNoGuide News โดย ออฟ GoNoGuide ก็จะเป็นหัวข้อที่ออฟพูดเกี่ยวกับข่าวทั้งการเดินทางหรือเรื่องวีซ่าหรืออื่นๆ วันนี้เป็นหัวข้อว่า ฝรั่งยังโดนกักตัวสิทธิ์ที่ต้องรู้ก่อนเดินทางเข้าอเมริกา ก็คืออะไรก็เป็นไปได้ในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ ฝรั่งยังโดนกักตัว <laughs> ก็ หัวข้อข่าวนี้ออฟเอามาจากมีสองอัน อันแรกก็คือ the guardian dot com หัวข้อว่า here's what you need to know about your right when entering the ยู เอส อ่ะก็ตรงตามหัวข้อเราเลย เขาบอกว่าสิทธิ์นะ ก็คือใช้หัวข้อว่าสิทธิ์นะ สิทธิ์ที่ต้องรู้คือสิทธิอ่ะ อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือ พี บี เอส ดอท โอ อาร์ จี หัวข้อว่า ยู เอส Detention of European and Canadian Tourists Create Fear over Traveling to America ก็ตามที่อีกอันนึงอ่ะที่บอกว่าเออฝรั่งยังโดนกักตัว ครับก็ วันนี้ มีเสียงเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอ เทสเสียงนิดนึง ได้ยินกันไหม ฮัลโหลอ่ะครับ ได้ยินกันไหม อ่ะอ่ะมีเสียง พอดีว่าทำเองหมดไง <laughs> วันนี้ ครับเอาอะไรก่อนดี คืออย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยการ การผ่านตมเนี่ย เราก็ ได้ยินกันอยู่เรื่อยว่าบางคน ก็ย้ำว่าไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่แค่บางคนที่โดนมีการโดนกักตัวเพราะว่าตมมีข้อสงสัยว่าจะแอบลักลอบเข้าประเทศมาเพื่อมาทำงานหรือเปล่าโดยเฉพาะอเมริกามีบ่อยใช่ไหมซึ่งในข่าวนี้ ที่อะไรนะ ยู เอส Detention European and Canadian เนี่ย เขาก็บอกเลยว่าปกติเนี่ยชาวที่ ชอบโดนกักตัว บ่อยๆเนี่ยก็คือชาวที่ต้องขอวีซ่า โดนกันประจำแต่ในยุคของทรัมป์เนี่ยกลายเป็นว่า European ก็คือชาวยุโรปกับชาวแคนาดาก็โดนด้วย <laughs> ทั้งทั้งที่ไม่รู้อิโนอิเน่อะไรก็โดนทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อนี้เอาเอานี้ก่อนแล้วกันนะกักตัวก่อนนะ ครับก็หัวข้อ การที่สหรัฐกักตัวนักท่องเที่ยวชาวยุโรปและแคนาดาทำให้เกิดความกลัวในการเดินทางไปอเมริกาอ่าแสดงความคิดเห็นกันได้ใครกลัว ใครกลัวตมบ้าง กลัวมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยก็คือ ส่วนใหญ่ที่จากประสบการณ์ที่จะโดนเนี่ยก็คือคนที่เพิ่งแบบมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมาครั้งแรกหมายถึงว่าอ่า ไม่เคยไปที่อื่นเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็มาที่ประเทศนี้เป็นครั้งแรกก็จะโดนสงสัยไว้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่แบบมีประวัติการท่องเที่ยวเยอะแยะอยู่แล้วหรือว่าเคยไปที่อื่นมาอยู่แล้วเนี่ยก็โอเคก็คือมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ก็พื้นฐานก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าอ่า จะโดนตมถามหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ส่วนใหญ่ที่เขาถามก็เป็นคำถามเบสิกอยู่แล้วว่าเออมาจะมาทำอะไร อ่าโดยเฉพาะอเมริกาในนี้บอกว่า จะแอบมาทำงานหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาถามแล้วถ้าเราตอบได้ ซึ่งซึ่งเราก็เตรียมมาอยู่แล้วใช่ไหมอ่ามาทำอะไรอ่า จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราตอบได้ก็จบไงไม่มีอะไร นะโดยเฉพาะอีกสองวันนะเดี๋ยวก็จะไปผ่านตมจีนละ <laughs> จะเป็นยังไงนะอ่าครับก็ทีนี้ ตามข่าวนะครับก็คือ เขาบอกว่า เลนนอน และคู่หมั้นชาวเยอรมันของเธอ ก็คือคนเยอรมัน เอ่อก็หมายถึงว่าคนหนึ่งอ่ะเป็นชาวเยอรมันแน่นอนอีกคนหนึ่งเป็นชาวอะไรไม่รู้ มักเดินทางไปยังเม็กซิโกบ่อยครั้งเมื่อเขาไปพักร้อนที่อเมริกา เนื่องจากห่างจากบ้านของเธอในลาสเวกัสแค่วันเดียวคืออ่ะคนหนึ่งเป็นอเมริกัน อีกคนหนึ่งก็เยอรมัน ซึ่งเป็นข้อดีของความสัมพันธ์ระยะไกลของพวกเขาอ่าครับก็คือเขาก็มีการคบหากันข้ามประเทศอยู่แล้วนะเออไม่ได้ว่าจะมาหาแฟนจากแถวแถว ประเทศเราอย่างเดียว แต่ทุกอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรงเมื่อเขาขับรถกลับจากตีฮัวน่าเมื่อเดือนที่แล้วก็คืออันนี้เป็นกรณีชายแดน ข้ามชายแดน ก็ก็บ้านอยู่ลาสเวกัสนี่ใช่ไหมเออก็ข้ามชายแดนจากลาสเวกัสมาที่ เม็กซิโกเสร็จแล้วก็ ขากลับโดน อ้าวแล้วตอนออกก็มีประวัติแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ก็ก็ขับรถนี่แสดงว่าขาไปก็ต้องก็ต้องขับออกใช่ไหมขากลับก็ขับกลับมาแล้วโดนได้ไง เจ้าหน้าที่ตมสหรัฐ ได้ใส่กุญแจมือไทเลอร์ซึ่งเป็นพลเมืองสหรัฐอ้าว พลเมืองตัวเองก็เอาด้วยเหรอและล่ามโซ่เธอไว้กับม้านั่งก็คือไทเลอร์นี่คือเป็นผู้หญิงนะ เออแล้วก็ คู่คู่หมั้นชาวเยอรมันก็น่าจะเป็นผู้ชาย ก็ในขณะที่ลูคัสซีลาฟ คู่หมั้นของเธอถูกกล่าวหาละเมิดเกี่ยวกับใบอนุญาตท่องเที่ยวสหรัฐเก้าสิบวันของเขา ครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาทักทายนะเออขณะเอออะไรต่อ ต่อมาเจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือ ซีราฟด้วย <laughs> เอาโดนทั้งคู่เลย และส่งเขาไปยังศูนย์กักกันคนเข้าเมืองที่แออัด เขาถูกขังไว้ สิบหก วันก่อนได้รับอนุญาตให้บินกลับบ้านที่เยอรมนี คือเราไม่เคยได้ยินเลยนะว่าคนประเทศไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยจะโดน <coughs> คือทำไมเราต้องขอวีซ่า ทำไมประเทศที่ไม่ต้องขอเขาถึงไม่ต้องขออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าประเทศที่ไม่ต้องขอเนี่ยแสดงว่ามีความน่าเชื่อถือ เขาก็เลย ไม่ให้ต้องขอไง <laughs> ประเทศหมายถึงว่าตัวประเทศนั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือ ไม่ได้เกี่ยวกับคนเลยนะ คนประชากร ในประเทศน่ะ คือเอาเรียกเรียกได้ว่าแม้ แม้แต่เด็กเล็กๆอ่ะ ถ้ามีพาสปอร์ตของประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยถือว่ามีความน่าเชื่อถือแล้ว ในขณะที่ไอเราเนี่ยนะ ต่อให้เราทำงานดียังไงก็ตามเนี่ยนะ เรามาจากประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือ คือเราเรามีพาสปอร์ตประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือ ต่อให้เป็นผู้บริหารเนี่ย ก็ยังต้องขอวีซ่า และก็ยังต้องโดนสงสัยเมื่อเข้าประเทศ เอ่อ นี่คือเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ แต่นี่คือจะมา disrupt เหรอ <laughs> ว่าชาวประเทศต้องขอวีซ่าก็จะโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ย นับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ เข้ารับตำแหน่งก็มีเหตุการณ์อื่นๆกับนักท่องเที่ยว อย่างเช่นคนที่โดนไปเมื่อกี้นี้ <coughs> ก็มีนักท่องเที่ยวชาว เดี๋ยวนะ <coughs> ชาวเยอรมันอีกคนหนึ่งที่ถูกหยุดที่ด่านตรวจตีหัวหน้า น่าจะเป็นตรงชายแดนพอดีเลยนะ ระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกก็คือชายแดนข้างล่าง ก็ถูกขังหกสัปดาห์ รวมทั้งถูกคุมขังเดี่ยวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพื่อนของเธอเล่าให้ฟังที่ที่ชายแดนแคนาดาก็คือทางเหนือด้วย นักท่องเที่ยว backpack จากเวลส์ก็คือมาจากอังกฤษ ถูกกักขังในศูนย์กักกันนานเกือบสามสัปดาห์ ก่อนจะบินกลับใน กลับบ้าน และหญิงชาวแคนาดาที่ถือวีซ่าทำงาน ก็คือ น่าจะเป็นวีซ่าที่มาทำงานในอเมริกา ก็ถูกกักขังที่ชายแดนของตีหัวหน้าถึงสิบสองวัน โอ้โห ตกลงไปทำอะไรผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรือไง เอ่อ ก็ <coughs> จริงๆ เอ่อ มีอีก ก็คือคนเดิมที่ที่พูดถึงตอนแรกว่าเป็นชาวเยอรมันเนี่ย เซียลาฟวัย ยี่สิบห้า ปี และคนอื่นๆกล่าวว่าไม่เคยมีการชี้แจงให้ชัดเจนว่าทำไมพวกเขาจึงถูกควบคุมตัว แม้ว่าพวกเขาจะเสนอตัวกลับบ้านด้วยความสมัครใจก็ตาม หมายถึงว่าตอนที่โดนกักตัวเนี่ย เขาก็เสนอตัวกลับบ้านก็คือหมายถึงว่าอ่ะงั้นงั้นฉันไม่เข้าแล้วไอ้เมกงเมกาเนี่ยฉันไม่ไปแล้วฉันกลับเยอรมันได้ไหมอะไรเงี้ยยังโดนเลย คือคือไม่ได้บอกว่ามาพูดแล้วจะโดน ทุกคนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แค่ว่ามันเป็นแค่เขาเรียกนะบางคนน่ะถ้าเพราะว่าวันหนึ่งคนเข้าประเทศมันเยอะอยู่แล้วจะมากักคนเยอะได้ไงแต่แค่มันเป็นอะไรที่แปลกใจ ก็เป็นเรื่องผิดปกติแน่นอนที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นใกล้กันมากและเหตุผลในการกักขังคนเหล่านี้ก็ไม่สมเหตุสมผล มันไม่คุ้มกับการปฏิบัติและสภาพเลวร้ายที่พวกเขาต้องทน เหตุผลเดียวที่ฉันเห็นคือมีบรรยากาศต่อต้านผู้อพยพที่กระตือรือร้นมากขึ้น อ่าแน่นอนว่านักท่องเที่ยวจากสหรัฐที่กำหนดให้ต้องมีวีซ่าอันนี้เนี่ยเอาประโยคนี้มาพูดเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ไม่ใช่ไม่ใช่ชาติตะวันตกมักประสบปัญหาในการเข้าสหรัฐมานานแล้วหมายถึงว่า พวกไม่ต้องขอวีซ่าเขาโดนมานานแล้ว โดนเรื่องกักตัวสำหรับบางคนนะเออย้ำว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ตอนนี้ก็คือฝรั่งจะโดนบ้างคือคนไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยทำไมต้องโดนแล้วก็ไม่ได้มีการให้เหตุผลที่ชัดเจน อ่า การถูกล็อกเป็นเวลานานหลายสัปดาห์ทำให้เกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเดินทางไปท่องเที่ยวอเมริกา เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกกังวลเนื่องจากรัฐบาลทรัมป์ออกคำสั่งห้ามผู้เดินทางจากบางประเทศ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ตระหนักถึงนโยบายการเดินทางของรัฐบาลกลางที่เปลี่ยนแปลงไป ก็เลยกังวลว่า มันจะมาส่งผลกับการ ไปสัมภาษณ์วีซ่า ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าปกติก็ผ่านยากอยู่แล้ว จึงได้ส่งหนังสือแจ้งสัปดาห์นี้เพื่อเรียกร้องให้นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ที่เกิดในต่างประเทศพิจารณาความเสี่ยงในการเดินทางหมายถึงว่าในประเทศเองก็ก็บอกว่าเออเออช่วงนี้คือ ไม่รู้อยู่ดีๆเข้มงวดไร้สาเหตุก็เลย ก็เลยเออเออชะลอการเดินทางไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวกลับบ้านมาแล้วโดนนะอ่ะก็ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคนอเมริกันเองที่บอกว่าอ่าพาแฟนเยอรมันออกไปเที่ยวเม็กซิโกแล้วขับกลับมาคนอเมริกันเองก็โดนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ สำนักงานตรวจเอ่อตม.ระบุในกับสำนักข่าวว่าเซียลาฟและ และอีกคนนึงคือหมายถึงว่าที่ คนอเมริกันกับเยอรมันที่โดนเนี่ย ถูกควบคุมตัวอ้าวนานกว่าเดิมอีกสี่สิบห้าวัน ถูกกรมศุลกากรและป้องกันชายแดนตัดสินว่าไม่สามารถเข้าประเทศได้นะ หากละเมิดกฎหมายหรือเงื่อนไขวีซ่านักเดินทางอาจต้องถูกกักตัวและเนรเทศ คือทั้งสองคนได้รับอนุญาตให้เข้าสหรัฐตามโครงการที่เสนอให้กับกลุ่มประเทศที่ได้รับการคัดเลือกส่วนใหญ่ในยุโรปและเอเชีย ซึ่งพลเมืองเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้หมายถึงว่า ตอนนี้มันจะมีอยู่สี่สิบ กว่าประเทศเท่านั้นเองที่สามารถเข้าอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าซึ่งก็ยุโรปเขตเชงเก้นก็ฟาดไปแล้วเกือบสามสิบฉะนั้นประเทศในที่เหลือ ส่วนส่วนใหญ่ก็มาจากเอเชีย ก็แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถเข้าอเมริกาได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าอ่าอย่างเช่นสิบกว่าประเทศที่เหลือก็มีอะไรบ้างอ่ะญี่ปุ่นเกาหลีอ่าสองประเทศนี้ขาประจำได้ฟรีวีซ่ากันตลอด นะแม้แต่แอบบนแม้แต่เด็กเล็กๆถ้าถือพาสปอร์ตเกาหลีก็ถือว่าน่าเชื่อถือ มากกว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานเป็นผู้บริหารในประเทศบางประเทศที่ต้องขอวีซ่า <laughs> เออแต่ส่วนใหญ่ถ้า เข้าอเมริกาแบบไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยจะอยู่ได้ในนี้บอกว่าจะอยู่ได้เก้าสิบวัน อืมแต่ถ้าเกิดเราขอวีซ่าเนี่ย วงเล็บถ้าเราผ่านเนี่ยเราจะอยู่ได้สูงสุดหกเดือนต่อครั้ง คือวีซ่าเขาก็บอกว่าให้สิบปีใช่ไหมแต่ว่าแต่ต่อครั้งที่จะอยู่ได้ก็คือหกเดือน เดี๋ยวก่อนนะอ่า อ่าอันนี้ไง ก็คือสองคนที่บอกว่าโดนตอนแรกเนี่ย เมื่อพวกเขามาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ตมถามเซียลาฟ หมายถึงคนเยอรมันเนี่ยอย่างก้าวร้าวว่าคุณจะไปไหนคุณอาศัยอยู่ที่ไหน อ่าตัวตัวแฟนอเมริกันเป็นคนเล่า ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของลูคัส ก็คือเป็นเพราะเป็นคนเยอรมันนี่ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าเรากำลังจะไปลาสเวกัส และก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอ้เราจับคุณได้แล้วคุณอาศัยในลาสเวกัสคุณทำแบบนั้นไม่ได้อะไรวะ อ่าแล้วก็คนเยอรมันก็ถูกเอาไปสอบปากคำเพิ่มเติม ก็เธอ แฟนก็บอกว่าขอล่ามด้วยได้ไหม ก็ถูกสั่งให้เงียบ จากนั้นจึงพาเธอออกจากรถและถูกใส่กุญแจมือ และโซ่ล่ามกับม้านั่ง สุนัข สุนัขของเธอที่ถูกพาไปด้วยน้องหมาที่ถูกพาไปด้วยซึ่งกำลังพักฟื้นจากการผ่าตัดก็ถูกทิ้งไว้ในรถอ้าวเขาไม่รักน้องหมาเลยผ่านไปสี่ชั่วโมง ก็ คนอเมริกันก็ถูกได้รับอนุญาตให้ออกไปแต่เธอบอกว่าไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับที่อยู่ของคู่หมั้นของเธอ อะไรวะ ก็อีกเยอะอ่าอ่าอันอีกนิดนึง ผู้เสียหายเป็นการละเมิดอำนาจของผู้เสียหายเผยเป็นการละเมิดอำนาจของเจ้าหน้าที่ชายแดนสหรัฐอย่างโจ่งแจ้งถ้าไม่บอกว่าประเทศอะไรนี้นึกว่า <laughs> ประเทศเอ่อ อะไรนะธุรกันดารที่ไหน สิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนเป็นเพียงการละเมิดอำนาจของตำรวจตระเวนชายแดนอย่างโจ่งแจ้ง อ่าคนที่โดนเป็นคนพูด ก็เขาก็ เหมือนกับว่าถ่าย TikTok เล่าเหตุการณ์ด้วย เอ่อก็คือขอความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่ของซานดิเอโกก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับเม็กซิโกพอดี หลังจากที่ครอบครัวของเธอได้รู้ว่าเธอถูกกักขัง ที่ศูนย์โอเทเมซา เอ่อก็ไปเยี่ยมเธอหลายครั้งและ บอกเธอว่ากำลังช่วยกันนำเธอออกมา ก็ ก็คือโดนไป ตอนเอ่อเดี๋ยว ก็ คนที่บอกว่ามาจากเวลส์ที่อังกฤษ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเดินทางข้ามทวีปอเมริกาเหนือ เอ่อถูกตำรวจจับกุมที่ชายแดนสหรัฐแคนาดาถูกควบคุมตัวที่สถานกักกันในวอชิงตันเป็นเวลาเกือบสามสัปดาห์ โดยพ่อของเธอได้โพสต์ข้อความบน Facebook และเธอได้กลับบ้านในวันอังคาร แล้วก็นักแสดงและนักธุรกิจชาวแคนาดาที่ถือวีซ่าทำงานของสหรัฐถูกควบคุมตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของ ติฮัวน่าก็เม็กซิโกอีกตามที่อยู่ติดเม็กซิโกอีกตามเคย เอ่อเพื่อนของเธอบอกว่าเธอได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันเสาร์ ก็ เรื่องนี้ทำให้ชาวแคนาดาหลายคนวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสหรัฐรวมถึงความไม่แน่นอนของรัฐบาลชุดนี้ ครับก็ขอจบของการเล่าฝรั่งก็โดนกักตัว ก็จะเหลืออีกอันนึงคือที่หามาเพิ่มเติมก็คือ ข่าวที่สองนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ ที่ที่สิ่งที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ของคุณเมื่อเข้าสู่สหรัฐอเมริกา คือว่า ไอ้เรื่องโดนเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่อย่างที่เอาบอกไปตอนต้นน่ะถ้าประเทศนั้นเขาไม่ได้ผิดปกติอยู่ตอนนี้นะ ก็ ก็แค่ว่าคนที่จะมีความเสี่ยงก็คือคนที่ไปครั้งแรกที่ว่าเพิ่งมาครั้งแรกก็มาที่นี่เลยถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาหลายรอบแล้วก็โอเค หรือถ้าเกิดว่าต่อให้มาครั้งแรกแต่ถ้าเกิดตมเขาถามแล้วเราตอบได้ก็โอเคแต่ว่าแต่ข่าวเมื่อกี้เนี่ย บอกว่า คนเยอรมันที่โดนเนี่ยเขาก็พูดอังกฤษได้แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยชัดอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง ก็แต่ก็ คือถ้าประเทศนั้นไม่ได้ผิดปกติมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเราก็ตอบได้อะแล้วก็จบใช่ไหมเออคุณมาทำอะไรคุณจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออก็แค่เนี้ยก็ตอบได้ก็จบอะไรเงี้ยแต่นี้ตอนนี้เหมือนกับประเทศนี้ไม่ค่อยผิดไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ที่โดนเนี่ยคือที่ชายแดนอืมเหมือนเขากำลังจะเหมือนเขาจะระแวงชายแดนมากเป็นพิเศษ นะแต่ว่าสนามบินเนี่ยก็ <laughs> เอากันในข่าวบอกว่าชาวประเทศที่ต้องขอวีซ่าเนี่ยก็โดนกันประจำอยู่แล้วแหมตอนนี้ชาวฝรั่งหรือชาวอะไรที่ไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยเพิ่งจะโดนในยุคของทรัมป์เออ ก็คือโดนเท่าเทียมกัน <laughs> ครับแต่ชาวฝรั่งยังโดนเฉพาะชายแดนนะเออยังไม่มีข่าวว่าสนามบินโดนนะ ครับก็ทีนี้ อ่าที่บอกข่าวที่สองคือสิทธิ์ที่จำเป็นต้องรู้เมื่อเข้าสู่ อเมริกา เห็นไหม อันอันแรกก็คือฉันมีเอกสารการเดินทางที่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ศุลกากรสามารถหยุดและตรวจค้นฉันได้หรือไม่ ก็คือเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของภาษีหรือว่าการที่เรา อาจจะลักลอบนำของเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่า เอ่อของ ต้องห้ามหรือว่าพวกของที่แอบลักลอบมาขายหรืออะไรอันนี้คือศุลกากร เอ่อฉะนั้นใช่เจ้าหน้าที่ของศุลกากรสามารถหยุดผู้คนที่จุดเข้าเมืองเพื่อประเมินว่าพวกเขาสามารถเข้ามาในสหรัฐได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่ได้รับอนุญาตให้ตรวจค้นสิ่งของของนักเดินทางเพื่อหาของผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่สามารถทำเช่นนี้ได้แม้ไม่มีอะไรน่าสงสัยเกี่ยวกับคุณหรือสิ่งของของคุณก็ตาม เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับอนุญาต ให้ตรวจค้นคุณหรือดำเนินการตรวจสอบอื่นๆ เอ่ออะไรวะเอาเอาเป็นว่า เขาสามารถเรียกตรวจได้ไม่ว่าประเทศไหนก็เป็นแบบนี้เมื่อ เมื่อเขาสงสัยแต่โดยส่วนมากแล้วเขาจะไม่ไม่ได้ทำนะก็หมายเหตุไว้อีกทีนึงได้ว่าถ้าประเทศนั้นไม่ได้ผิดปกติ อ่า ก็คือ ตอน อย่างเช่นว่า คือกระบวนการเวลาเราลงเครื่องเนี่ยเราก็จะเจอตม.ก่อน ก็คือเราเดินไปตามทางตามคนอื่นไป ลงเครื่องก็แค่ตามคนอื่นไป เดินไปตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอตม.อยู่แล้ว อ่าแล้วก็พอผ่านตม.มาก็จะมารับกระเป๋า คือเป็นอย่างนี้ทุกที่ระบบ เอ่อเป็นสากล แล้วพอรับกระเป๋าปุ๊บ แล้วเราก็ต้องไปผ่านศุลกากร ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่องเขียวช่องแดง ของของไทยก็เป็นแบบนี้ตอนที่รับกระเป๋ามาอาจเจอช่องเขียวช่องแดง ถ้าเกิดว่า ของของเราเนี่ยเอามาปกติไม่ได้ดูใหญ่ซะจนดูผิดสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เราก็ออกช่องเขียวไปเลยจบ อ่าก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไร แต่อาจจะมีบ้างบางประเทศก็บอกว่าเอ้ยเอามาเข้าเครื่องหน่อย คือทุกคนอ่ะโดนหมดก็คือเข้าเครื่องอ่ะสแกนแต่ซึ่งอ๊อฟก็ตั้งแต่เดินทางมาก็เจอแค่ ครั้งเดียวเองมั้งอ่าก็สแกนไปก็จบไม่ได้มีอะไร ครับส่วนมากเราก็ออกช่องเขียวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัว ว่าเอาของ ที่ต้องห้ามหรือของที่มีเขาเรียกอะไร <laughs> แอบลักลอบมาขายหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปช่องเจอช่องแดงครับ เอ่อถัดมาก็คือ แล้วโทรศัพท์มือถือของฉันล่ะ ค้นด้วยได้ไหม <laughs> รัฐบาลยืนยันว่าอำนาจการค้นตัวนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้อง โดยไม่สงสัยตัวบุคคลยังรวมถึงการค้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยเช่นโทรศัพท์มือถือและแล็ปท็อป แต่ว่าข้ออ้างนี้ยังเป็นประเด็นทางกฎหมายที่โต้แย้งกันเจ้าหน้าที่บางครั้งขอให้นักท่องเที่ยวให้รหัสผ่านโทรศัพท์หรือแล็ปท็อป แก่พวกเขาเมื่อเดินทาง ไปหรือกลับจากอเมริกา ก็ ก็เหมือนเรื่องศุลกากรเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้แต่ว่าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้ทำ ยกเว้นแต่ว่าต้องสงสัยคนคนนั้นจริงๆ ก็ ต่อให้เราใส่รหัสเอาไว้ในแอปหรืออะไร ก็ ถ้าเขาจะค้นเขาก็ขอรหัสเราได้จบ <laughs> เออเออแต่ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งนะที่ออฟสงสัยมากเลยที่ คนเขาชอบแบบ แรปกระเป๋าอะแรปก็คือเหมือนว่าพอไปสนามบินปุ๊บเนี่ยก็จะมี ไอ้ที่รับจ้างแรปอะก็คือเอา มาพันอะเอาเอาพลาสติกมาพันกระเป๋าเดินทางของเราอะ แล้ว ทีนี้บางประเทศมัน คือกระเป๋าเราก็ พอพอแรปเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปโหลดใช่ไหมที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมเอ่อ แล้วรู้ไหมว่าบางประเทศเนี่ย หรือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีการสแกนไอ้กระเป๋าใหญ่แล้วก็บางประเทศเขาก็เขาก็ค้นกระเป๋าของเราบ้างด้วยเหมือนมีเหมือนกันนะ ก่อนที่จะกลับมาถึงมือเราตอนที่เราผ่านตมไปแล้วเนี่ย ฉะนั้นบางครั้งเราก็จะเห็นว่ามีการร่องรอยกะถ้าใครล็อกกุญแจไว้อะ มีร่องรอยการแงะก็คือตอเอ่อเจ้าหน้าที่เป็นคนตรวจเองอ่าและไอ้พวกที่ก็แค่สงสัยว่าพวกที่แรปกระเป๋าเนี่ย <laughs> เราจะแรปไปแล้วก็โดนโดนเจ้าหน้าที่ค้นอยู่ดี <laughs> แรปจะแรปไปจะมีประโยชน์ไหม แต่เราไม่เคยแรปนะอ่าอาจจะเขาอาจจะกลัวว่ากระเป๋าเขาจะพัง หรืออะไรเขาก็เลยแรปให้เหมือนเหมือนห่ออะเหมือนเอาเหมือนเอาห่อมาห่อกระเป๋าเดินทางเอาไว้ประมาณเนี้ยแต่แต่แค่แค่บอกว่ายังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มีค้นอยู่ดี <laughs> ไม่รู้แรปไปมันจะมีประโยชน์อะไร อ่าแล้วเรื่องมือถือเมื่อกี้นี้แล้วถ้าฉันปฏิเสธที่จะปลดล็อกอุปกรณ์ของฉันล่ะหมายถึงถ้าเกิดเขาจะค้นมือถือเนี่ยนะซึ่งซึ่งอย่างที่บอกส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ค้นหรอกเอ่อยกเว้นแต่ว่าเขาสงสัยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันช้าไงคนเข้าประเทศตั้งเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยมา ไล่ตรวจอุปกรณ์คือในทางปฏิบัติน่ะมาไล่ตรวจอุปกรณ์ ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมถ้าเกิดไปทำกับคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไงก็ ยังไงก็ไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวมันมันก็คนก็ติดค้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเป็นคนประเทศนั้นอย่างนี้บอกว่าพลเมืองสหรัฐไม่สามารถถูกปฏิเสธการเข้าประเทศได้หากพวกเขา จะไม่ให้รหัสผ่านอุปกรณ์ อ่าก็คือ ต่อให้ไม่ไม่ยอมให้ password ก็ ยังเข้าประเทศได้ถ้าเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆ หากพวกเขาปฏิเสธก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการสอบปากคำเพิ่มเติม และเจ้าหน้าที่อาจจะนำโทรศัพท์ของเขาไปตรวจสอบ <laughs> ไม่ให้ใช่ไหมงั้นก็ยึดโทรศัพท์ไปเช็คเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอยากไม่ให้ดีนัก เออ ครับแล้วก็ ก็คือไม่ให้ก็ได้แต่ว่าเขาก็จะเอาโทรศัพท์เราไปทำปูยี่ปูยำอะไรก็ไม่รู้ ในฐานะที่เราไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อหากประเทศของฉันอยู่ในโครงการยกเว้นวีซ่า ฉันสามารถเข้าได้หรือไม่ โดยส่วนโดยทั่วไปโปรแกรมยกเว้นวีซ่า อันนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับคนไทยเพราะว่าเราต้องขอไงโปรแกรมยกเว้นวีซ่าอนุญาตให้พลเมืองประมาณสี่สิบประเทศเข้าประเทศได้เป็นเวลาสูงสุดเก้าสิบวันโดยไม่ต้องมีวีซ่า ก็อย่างที่เราบอกตอนต้นถ้าเกิดเรา มาจากประเทศที่ไม่ต้องขอเราก็จะอยู่ได้เก้าสิบแต่ถ้าเกิดเราขอวีซ่ามาเราก็จะอยู่ได้สูงสุดหกเดือนต่อครั้ง อ่าแต่แต่วีซ่าอเมริกาก็จะให้สิบปีแต่อยู่ได้สูงสุดหกเดือนต่อครั้ง แต่ก็ต้องขอ เอ่อยุคนี้เข้าอเมริกาก็ต้องขอ อี เอส ที เอ ใบอนุญาตเดินทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างน้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทาง เออแต่ว่าไปยังไม่เคยพูดเรื่อง อี เอส ที เอ เลย อ่า หากฉันถูกกักตัวจะเกิดอะไรขึ้นคือพอดีมันมีหลาย หลายหัวข้อ <laughs> ปัจจุบันผู้สนับสนุนสิทธิพลเมืองอนุญาตแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่เข้าสหรัฐโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ใช่พลเมือง ควร นำข้อมูลไปติดต่อทนายความด้านการย้ายถิ่นฐานหรือกรณีฉุกเฉินหากประสบปัญหา เรื่องนี้น่ากังวลแน่นอน อ่าหมายถึงว่าให้แนะนำให้ติดต่อทนายถ้าเกิดโดนกักตัวอย่างนี้เหรอแล้วเรา เป็นนักท่องเที่ยวเราไปติดต่อยังไงล่ะ <laughs> เออหากนักเดินทางถูกควบคุมตัวควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตม.และติดต่อทนายความทันที แล้วฉันมีสิทธิ์อะไรบ้าง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนอเมริกามีสิทธิ์จะไม่พูดแต่ทำเช่นนั้น ก็อาจเป็นอันตรายต่อการเข้าประเทศหากเจ้าหน้าที่ถามนักท่องเที่ยวที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวว่าจะไปทำงานระหว่างที่พำนักหรือไม่และบุคคลนั้นไม่ตอบ ก็อาจส่งผลให้นักท่องเที่ยวถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ อืมแล้วทำไมจะไม่ตอบอ่ะ เราก็ต้องตอบว่าคือเราไม่ใช่ตอบว่าเราก็บอกว่าไม่ ก็ไม่ได้จะไปทำงานเพราะว่าเราจะมาเที่ยวเนี่ยเราก็คือ แผนเที่ยวของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามาเยี่ยมใครก็เนี่ยก็ไปเยี่ยมคนนี้อะไรอย่างเงี้ย หากผู้เยี่ยมชมไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าอเมริกาเขาสามารถถอนเจตนาที่จะเข้าประเทศและอนุญาตให้กลับบ้านได้ <laughs> อันนี้คือพูดพูดดูดี <laughs> ถอนเจตนาและอนุญาตให้กลับบ้านได้จริงๆคือถูกส่งตัวกลับนั่นแหละและวีซ่าของพวกเขาจะถูกยกเลิกและบินกลับทันที อืม ครับก็หมดแล้วเรียบร้อย <laughs> ครับวันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังกันว่าเออ พอไปเห็นหัวข้อว่าแปลกดีว่า ฝรั่งก็ยังโดนกักตัวได้เหมือนกันนะเคยได้ยินแต่ว่าเออคนประเทศต้องขอวีซ่าเนี่ยโดนกักตัวนะตอนนี้คือยุคของทรัมป์ก็มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยนะครับเราก็คงได้มานำเสนอกันอ่าแล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วก็ใครที่อ่าเคยมีประสบการณ์มั้ง <laughs> หรือว่าเคยหรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของตม.หรืออะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการติดตาม GoNoGuide หรือสนับสนุน GoNoGuide ก็ดูได้ที่ โกโนไกด์ ดอท คอม ดูลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ